เรื่องของสภาพอากาศนะครับจะมีตัวการที่ทำให้ฝนตกหนักเข้ามาเพิ่มเติมอีกเพราะฉะนั้นจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือครับมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบที่ภาคตะวันออกกำลังเจออยู่ติดตามรายละเอียดในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องสภาพอากาศตอนนี้นะคะ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเป็นพื้นที่ภาคเหนือนะคะ เพราะว่ามีโอกาสจะเกิดซ้ำรอยภาคตะวันออกได้ค่ะ เพราะตัวการฝนในบ้านเรานะคะ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ร่องมรสุมมีกำลังปานกลางพาดผ่านในพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือ และพื้นที่ของประเทศลาวตอนบน และยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ที่เวียดนามตอนบน ส่วนลมมรสุมนะคะ ยังมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนค่ะ นอกจากนี้มีลมตะวันออกเฉียงใต้มาเสริมอีกหนึ่งตัวการ พัดปกคลุมภาคตะวันออกกับอ่าวไทยตอนบน มาเจอกับลมมรสุมฤดูฝนทำให้ทั่วไทยกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคเหนือต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดฝนยังเยอะและตกหนัก ตกได้ 70% ของพื้นที่ มีฝนหนักได้ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มตกได้ 70% ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝน 60% ของพื้นที่ ตกได้ที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีสำหรับกรุงเทพมหานครมีฝนเพิ่มตกได้ 70% ของพื้นที่ จะมีฝนหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกมีฝน 70% ของพื้นที่ จะมีฝนหนักถึงหนักมากได้ ต้องระวังที่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 60% ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา นราธิวาส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 60% ของพื้นที่ มีฝนหนักที่ระนอง พังงา ตรัง และสตูล ทะเลจังหวัดภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กระบี่ลงไปคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ